สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวานาทาสิ สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวา นาทาสิ อุมะ อะปิดอะ อุมะอะปิดอะ อึอุ สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวานาทาสิ สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวา นาทาสิ อุมะ อะปิดอะ อุมะอะปิดอะ อึอุ สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวานาทาสิ สัตถาทะนุง อาคาธิตุง ทัตตวา นาทาสิ อุมะ อะปิดอะ อุมะอะปิดอะ อึอุ